จะสั่งก๋วยจั๊บญวนไปทานที่บ้าน จะสั่งยังไง จะต้มยังไง ไปดูกันเลยจ้า แม่นาวาพาเข้าครัว เฮ็ดหยังกะแซ่บ เฮ็ดหยังกะแซ่บ วิธีสั่งก๋วยจั๊บญวนนะคะ เฮาก็จะบอกว่าก๋วยจั๊บญวนถุงหนึ่งไปต้มเองที่บ้าน เพิ่นก็จะจัดเซตให้ประมาณนี้ รีวิวร้านเจ้าของเนาะ <laughs> นี่คือร้านหนูเองนะคะ ร้านก๋วยจั๊บญวนอุ้มรักนะคะ ก๋วยจั๊บญวน เพิ่นก็จะให้เส้นก๋วยจั๊บญวนมาถุงหนึ่ง แล้วก็จะมีน้ำซุปให้เป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ แล้วก็จะมีกระดูกเล้งให้ เป็นกระดูกเล้งกับหมูสับ หมูยอนะคะ ให้มาชุดหนึ่ง แล้วเฮากะจะให้ต้นหอมผักชี หอมเจียว มาเซตหนึ่งไว้โรยเนาะ โอเค แล้วเฮาก็ไปดูวิธีการต้ม เคล็ดลับในการต้มก๋วยจั๊บ น้ำต้องเดือด พอแต่น้ำเดือด เฮาก็ใส่เครื่อง เครื่องที่เขาจัดเซตให้เรา แล้วก็ตัวนี้สูตรทำเองที่บ้าน เฮ็ดกินเองที่บ้าน เฮาอยากใส่หยังก็ได้เนี่ย ตัวนี้อยากใส่หมู หมูเด้งเฮาก็ใส่ ตัวนี้เป็นเพิ่มเนาะ เฮาอยากใส่ทะเลเฮาก็ใส่ได้ เป็นเฮาเฮ็ดเองที่บ้าน เฮาต้องให้น้ำเดือด ถ้าน้ำบ่เดือดเนี่ย เส้นก๋วยจั๊บเฮาเนี่ย มันจะไม่ใส แล้วมันก็จะน้ำขุ่น แล้วก็จะเบิ่งบ่ออกว่าเส้นสุกหรือไม่สุก ตอนนี้ก๋วยจั๊บเราแค่เนี้ยก็ได้แล้วจ้ะ เนี่ย สังเกตดูเส้นนะคะ มันก็สีใสๆแบบเนี้ย ถ้ามันใสเนี่ยแปลว่าได้แล้ว นี่เลย น้ำมันก็จะไม่ขุ่น เพราะว่าเฮาให้น้ำเดือด อันนี้ก็เป็นเสร็จแล้ว ตักใส่ชามได้ค่ะ พอตักใส่ชามแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เส้นเหนียวนุ่มยืดๆ ก๋วยจั๊บญวน ร้านหนูเอง ร้านอุ้มรักค่ะ ซอยอ่อนนุช 90 นะคะ แล้วก็เฮาก็ใส่ต้นหอมผักชี ที่ทางร้านเตรียมให้เนาะ โรยโรยโรยลงไป แล้วก็หอมเจียว โรยโรยลงไป
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย กินได้ แบบนี้เลยจ้า ก๋วยจั๊บญวน ตัวนี้มาแนะนำเผื่อว่าหลายๆท่าน อยากกินเองที่บ้านแต่ไม่อยากต้มน้ำซุปเอง เราสามารถสั่งแบบนี้มาทำกินที่บ้านได้ สะดวกง่าย ราคา 40 บาทเหมือนเดิม เหมือนทานที่ร้าน แต่แน่นมากเรา แน่นเครื่องเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เส้นเหนียวนุ่ม สำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมอยากให้เฮ็ดหยังอีก หรือว่าเอาเมนูอะไรมาทำให้ดูง่ายๆอีก แนะนำคอมเมนต์ลงมา คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูการต้มก๋วยจั๊บญวนและวิธีการสั่งง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเฮาอยากกินก๋วยจั๊บญวนแซ่บๆยามเช้าอยากต้มเอง เราต้องสั่งว่าก๋วยจั๊บญวนชุดหนึ่งกลับบ้านนะคะ มันก็จะจัดให้มาเซตหนึ่งแล้วท่านผู้ชมก็มาต้มตามวิธีที่แม่นาวาบอกเลย อย่าลืมน้ำต้องเดือด ต้มก๋วยจั๊บถึงจะได้เส้นที่เหนียวนุ่มนะคะ สำหรับวันนี้คอมเมนต์ให้แม่นาวาหน่อยนะคะว่าเป็นไงบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ